สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบ กันในช่วงค่ำวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์พายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคมนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับ บางเรื่องก็เป็นเรื่องของการพยากรณ์คาดการณ์โดยใช้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปนะเพราะฉะนั้นก็ความแปรปรวนของอากาศก็มีผลที่จะทำให้ลักษณะ การคาดการณ์ error นะครับแต่ว่าภาพรวมก็ยังอยู่ในส่วนของ ทิศทางที่ยังจะเป็นไปตามนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ติชมเข้ามาก็จะได้น้อมรับนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในส่วนของ มาวิเคราะห์ ในเรื่องของพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคมนะครับซึ่งก็ตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของความแปรปรวนของอากาศช่วงนี้แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะเน้นนะครับในครั้งนี้ก็คือเนื่องจากว่าท่านผู้ชม จะเห็นว่าวัน2วันเนี่ยแม้กระทั่งวันนี้ก็คืออุณหภูมิสูงสุดเหมือนจะไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งสะสมความร้อนมากนะครับ โอกาสที่จะเกิดลมแรงนะครับเมื่อมวลอากาศเย็นมาปะทะกับอากาศร้อนเนี่ยยิ่งมีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดลักษณะของ ฝนฟ้าคะนองและที่สำคัญคือลมจะแรงนะครับถ้าหลายๆท่าน เคยสัมผัสกับในส่วนของพายุฤดูร้อนจะเห็นว่าลมแรงมากนะครับก็คือบางทีมีแต่ลมไม่มีฝนนะเพราะฉะนั้น ประเด็นที่จะพูดวันนี้ก็คือในส่วนของยิ่งลมยิ่งร้อนมากนะครับ ลมยิ่งแรงนะครับเนื่องจากว่าเกิดความแตกต่างของอากาศมากนะครับทีนี้มาสำรวจนะครับในเรื่องของความร้อนช่วงนี้นะครับ ซึ่งพบว่าหลายๆพื้นที่นะครับอย่างวันนี้นะครับก็คือข้อมูลอัปเดตวันนี้ก็จะเห็นว่าตอนบนของประเทศไทยเนี่ยทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิ 40-42 องศาเซลเซียสนะครับในหลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเมื่อมีลักษณะของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะเนี่ยก็จะทำให้ลักษณะของลมเนี่ยจะแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังไม่ได้ระวังฝนนะครับระวังลมนะครับเพราะว่าลมจะแรงนะครับ ก็เนี่ยอากาศช่วงนี้จะ อุณหภูมิสูงนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไต่ขึ้นไปสูงอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นสิ่งที่น่า เฝ้าระวังนะครับในเรื่องของอุณหภูมิสูงแล้วเวลามีมวลอากาศเย็นมาปะทะเนี่ย ก็จะทำให้เกิดลมแรงนะครับนี่ก็เป็นค่าเฉลี่ยของอุณหภูมินะครับที่ เมื่อวันที่ 2-5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าตอนบนของภาคเนี่ย41 องศานะครับ บางพื้นที่เนี่ยไล่มานะครับวันที่ 2 41 วันที่ 3 40 วันที่ 4 เมษายน 42.2 นะครับวันที่ 5 เมษายน 42.8 นะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็สูงขึ้นอีกนะวันนี้บางพื้นที่ก็คืออย่างอุดรเนี่ย มีรายงานจากในส่วนของ ทางจังหวัดอุดรรายงานว่ามีอุณหภูมิแตะถึง 43 องศาถึง 44 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่เรียลไทม์ที่จังหวัดอุดรนะเพราะฉะนั้น ลักษณะฝนเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะมีลมแรงนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องของลมนะครับ ซึ่ง มวลอากาศตอนนี้ระหว่างเนี่ยที่ประเทศไทยร้อนๆเนี่ยมวลอากาศเย็นก็จะแผ่ลงมานะแล้วพอเกิดการปะทะ คือยิ่งเกิดความแตกต่างของลม ขออภัยนะของอุณหภูมิ2อุณหภูมิระหว่างเย็นกับร้อนเท่าไหร่ก็ยิ่งลมแรงนะครับพอลมแรงก็จะส่งผลกระทบต่อในส่วนของ บ้านเรือนหรือว่าป้ายโฆษณานะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมการเลือกตั้งนะครับก็จะมีป้ายโฆษณาเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องของการหาเสียงของผู้สมัครสสหรือแม้กระทั่งต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็บ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงนะครับที่ผ่านมาก็มีหลายๆพื้นที่นะครับ ตรงนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในส่วนของ 8-10 นะครับก็คือ จะมีมวลอากาศเย็นดูจากแผนที่นี้นะครับท่านผู้ชม ในส่วนของช่วงนี้ประเทศไทยกำลังอากาศร้อนนะครับร้อนจัดนะครับแล้วก็ มวลอากาศเย็นนะครับแผ่ลงมาจากจีนนู่นนะครับแผ่ลงมาแล้วก็ มวลอากาศเย็นก็คือความกดอากาศสูงนะครับแผ่ลงมาแล้วก็มาปะทะนะครับทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับ ก็คือจะแผ่ลงมาเรื่อยๆโดยจะ ได้รับผลกระทบ คล้ายกับคราวที่แล้วนะก็คือจะเริ่มแถว ภาคอีสานตอนบนก่อนนะครับแถว ที่ติดแม่น้ำโขงนะครับติดลาวนะครับก็คือแผ่ลงมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงภาคกลางนะครับ โดยที่ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยในช่วงนี้ก็คือเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับกับลมใต้ที่พัดเอาความชื้นมาแล้วก็มีลมตะวันตกพัดสอดเข้ามาด้วยนะครับก็เลยทำให้เกิดลักษณะความแปรปรวนของอากาศในช่วงนี้นะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับที่อยากจะเน้นในรอบนี้ก็คือลมแรงนะครับเนื่องจากว่าอากาศตอนนี้ร้อนมากนะครับร้อนดูจากตรงนี้ก็คือ โดยเฉลี่ย 42 ก็มีนะครับ 42 41 42 นะครับแล้วก็ที่อุดรวันนี้วัดได้ 44.44 นิดๆด้วยซ้ำนะครับ 43 กว่านะครับที่จังหวัดอุดรที่ศาลา ที่หอนาฬิกาของอุดรวัดได้วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ดูจากตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่วันที่2ไล่มาจนถึงข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาทำไว้ถึงวันที่5เนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับวันที่6ก็ทำลายสถิติของวันที่5ไปแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะสูงขึ้นอีก พอมีการสะสมความร้อนสูงขึ้นอย่างนี้นะครับส่งผลทำให้เกิดลักษณะลมแรงนะครับ ความแปรปรวนสูงนะครับลมแรงบางพื้นที่อาจจะได้ฝนนิดเดียวแต่ได้ลมนะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะดีนิดนึงว่ามีในส่วนของ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่อยู่ในทะเลจีนใต้แล้วก็ฝั่งมหาสมุทรอินเดียเนี่ยกำลังก่อตัวขึ้นนะครับซึ่งก็อาจจะก่อตัวเป็นพายุนะครับโดยเฉพาะช่วงแรกก็มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นพายุแต่ช่วงนี้ก็ น่าจะเริ่มที่จะมีแนวโน้มในส่วนของด้านขวามือก็อาจจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ถึงพายุแต่ว่าในส่วนด้านซ้ายเนี่ยตามปัจจุบันณสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเป็นพายุนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลปริมาณฝนสะสมนะจะสังเกตว่าช่วงวันที่8เนี่ยคือจะเห็นว่ากลุ่มฝนสะสมนี้ครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางตะวันออกด้วยนะครับ ในวันที่8นะครับแล้วก็พอวันที่9ก็จะเยอะขึ้นนะครับวันที่9ก็จะเยอะขึ้นมีตัวที่แทรกเข้ามาด้วยก็มีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะครับที่จะเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดลมแรงแล้วก็เกิดฝนตกชุกมากขึ้นนะครับนี่คือโมเดลวันที่9นะครับปริมาณฝนสะสมวันที่9แล้วก็พอวันที่10ก็ยังเยอะแต่ว่าตัวที่น่าติดตามก็คือซ้ายมือนี้นะครับที่เริ่มจะแรงขึ้นมานะครับตัวนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นพายุนะครับซึ่งก็มีการตั้งชื่อเป็นโมชะนะครับถ้าเป็นพายุ ไซโคลนนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพายุโมชะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นการคาดการณ์นะเพราะว่าหลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าพายุยังไม่เกิดเลยทำไมถึง มีเส้นทางวิเคราะห์เส้นทางก็เป็นไปตามโมเดลที่ทางศูนย์พยากรณ์อากาศและระยะกลางยุโรปทำไว้นะก็คือทางนี้ก็นำเสนอตามในส่วนที่โมเดลที่ทำไว้เป็นการคาดการณ์นะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นกันนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นโมเดลนะครับวันที่11นะครับฝั่งนี้ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ตรงนี้มาจากทะเลจีนใต้ตรงนี้มาจากมหาสมุทรอินเดียนะฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็มีผลกระทบไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับต่อประเทศไทยแน่ๆนะครับทำให้เกิดฝนตกชุกนะครับ แล้วก็นี่เป็นโมเดลช่วงวันที่12นะครับก็จะสังเกตว่า ฝนตกชุกมากนะครับวันที่12แดงนะครับแดงแจ๋เลยนะครับมากกว่าในส่วนของพายุฤดูร้อนอีกนะครับแล้วก็ พอวันที่13ก็เนี่ยครับไซโคลนตัวนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะเกิดเป็นโมชะนะครับตามที่การคาดการณ์ หลายๆสำนักได้คาดการณ์ไว้นะว่าจะเป็นส่วนด้านนี้น่าจะ มีความแรงไม่ถึงที่จะเป็นพายุนะครับก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้า 7-8 วันที่ผ่านมาก็โมเดลก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามในสถานการณ์นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ติชมมานะบางท่านก็คอมเมนต์มาในลักษณะที่ว่าตินิดนึงนะครับว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ก็ทางนี้ก็ขอน้อมรับฟังนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าการพยากรณ์อากาศเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้แล้วก็ไม่ ได้พูดลอยๆขึ้นมานะครับก็อาศัยในส่วนของข้อมูล ที่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับที่มีการคาดการณ์โดยยึดถือในส่วนของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปที่ประมวลผลผ่าน แอปพลิเคชัน windy.com นะครับก็อย่างไรก็ตามขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติชมมาครับขอบคุณครับ